ค่ะ
ครับเราเตือนกันเป็นประจำสม่ำเสมอครับคุณผู้ชมเรื่องของการไปซื้อทัวร์เพราะว่ากลัวว่ามันจะเป็นทัวร์ทิพย์นี่นะครับล่าสุดก็เกิดขึ้นอีกหนึ่งกรณีแล้วนี่นะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะซื้อทัวร์ไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศซื้อทัวร์ไปดูบอลหรือซื้อทัวร์ไปไหนก็ตามนะครับก็ขอให้ตรวจสอบกันให้ดีด้วยเพราะไม่เช่นนั้นอาจจะถูกหลอกได้ล่าสุดเนี่ยมีบริษัททัวร์ที่ชื่อว่า
อืม ค่ะ อืม
Happy Trips ซึ่งคนซื้อเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นทริปที่มีความสุขหรือเป็นทริปที่
ค่ะ
happy แต่ว่าสุดท้ายเป็นหลอกลวงทริปนี่นะครับคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ล่าสุดนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่ารองโจ๊กได้มีการสั่งยึดทรัพย์ผู้ต้องหาทัวร์ทิพย์พร้อมกำชับให้เร่งกวาดล้างเพราะว่าสร้างความเสียหายด้านการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ จากกรณีเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมากลุ่มผู้เสียหายได้รวมตัวกันมาร้องเรียนกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกรณีถูกเจ้าของบริษัททัวร์ชื่อว่า Happy Trips นะครับหลอกลวงชักชวนให้ผู้เสียหายซื้อโปรแกรมนำเที่ยวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นทัวร์ไปดูบอลที่อังกฤษหรือว่าทัวร์ไปท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งก็มีการโฆษณาผ่านทางสื่อออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็เว็บไซต์มีการใช้ดารานักแสดงร่วมเดินทางเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือด้วยนะครับและก็ยังจูงใจด้วยการจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมอย่างเช่นไป 5 จ่าย 4 ทำนองนี้คืออย่างเช่นถ้าเกิดว่าไปคนเดียวอาจจะสักทริปละ 20,000 บาทไป 5 คนจ่าย100,000 แต่ถ้าเกิดว่าไป
ค่ะ
4 คนนี่นะครับก็คือเขาเรียกว่าถ้าไป 4 คนนะฮะไป 5 คนจ่าย 4 คน
อืม
อะไรประมาณนี้ก็คือถือว่าช่วยลดค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นโปรแกรมที่เขาได้มีการแอบอ้างนั่นเองครับเป็นเหตุให้ผู้เสียหายหลงเชื่อแล้วก็ซื้อโปรแกรมนำเที่ยวกับผู้ต้องหาแต่ว่าหลังจากจ่ายเงินซื้อทัวร์ไปแล้วกลับถูกผู้ต้องหาทิ้งทัวร์โดยไม่มีการจัดนำเที่ยวตามที่ตกลงกันเอาไว้เป็นเหตุให้มีผู้เสียหายกว่า 320 คนนะครับส่วนมูลค่าความเสียหายรวมๆก็อยู่ที่ประมาณ 8 ล้านบาทครับ กรณีดังกล่าวนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนสภ.คูคตซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุรับคำร้องทุกข์แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอหมายจับนายสุขสันต์เป็นเจ้าของบริษัททัวร์ดังกล่าวโดยศาลจังหวัดธัญบุรีได้อนุมัติตามหมายจับในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและผู้ใดโดยทุจริตหรือว่าโดยหลอกลวงนำเข้าซึ่งข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือว่าปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนและเป็นผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวต้องไม่กระทำการอันใดให้เกิดความเสียหายแก่อุตสาหกรรมท่องเที่ยวหรือว่านักท่องเที่ยวด้วยครับ ความคืบหน้าในเรื่องนี้ล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมนายสุขสันต์ได้ที่บ้านพักหมู่ที่ 5 ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกาที่จังหวัดปทุมธานีนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.คูคตเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ซึ่งนอกจากคดีของสภ.คูคตแล้วกลุ่มผู้เสียหายยังได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนในพื้นที่ซึ่งก็ได้มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับนายสุขสันต์ไว้เรียบร้อยแล้วโดยจะดำเนินการอายัดตัวผู้ต้องหาตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป นอกจากนี้ความผิดดังกล่าวนะครับยังถือว่าเป็นความผิดมูลฐานตามพรบฟอกเงินซึ่งก็จะมีการร่วมกับปปง.ในการดำเนินการยึดทรัพย์ตามกฎหมายต่อไปครับ เบื้องต้นได้สั่งให้ท้องที่ที่มีการเกิดเหตุอื่นๆเร่งออกหมายจับและนำมาอายัดตัวผู้ต้องหาเพื่อดำเนินคดีจนถึงที่สุดหลังจากนี้จะได้ดำเนินการตรวจสอบทรัพย์สินของผู้ต้องหาเพื่อตรวจยึดอายัดและก็นำมาคืนให้กับผู้เสียหายต่อไปครับ
ก็อยากไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับแน่นอนนะครับมิจฉาชีพก็ต้องอยู่เคียงข้างนะกับ บริษัททัวร์ที่ถูกต้องนะครับวันนี้ทั้งผมทั้งท่านอธิบดีกรมการท่องเที่ยวนะครับทั้งท่านนายทะเบียนนำเที่ยวแล้วก็ทั้งท่านผู้การท่องเที่ยวหนึ่งนะครับท่านรองผู้การ นะครับแล้วก็ชุดสืบสวนนะครับวันนี้เราก็ ทราบข้อมูลเหล่านี้จากการที่มาร้องนะครับของทางผู้เสียหายทั้งหมดนะครับที่มีอยู่ประมาณสัก30 กว่าคนนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้วิธีการหลอกก็ยังเหมือนเดิมนะครับเหมือนในอดีตหลอกง่ายๆนะครับแต่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบเป็นใช้ Facebook โซเชียลมีเดียเพิ่มขึ้นนะครับเพื่ออะไรครับทำให้เหยื่อมีมากขึ้นนะครับการเข้าถึงง่ายขึ้นแต่รูปแบบก็คือนะใช้ดารานะครับใช้การหลอกลวงว่า ซื้อ 3เพิ่มให้1นะครับก็ลดให้อีกนะครับราคาถูกนะครับแล้วก็บอกว่านะครับมีนักแสดงเอามาโฆษณาเพื่อสร้างความเชื่อถือนะครับแต่ว่าเมื่อให้โอนเงินไปก่อนแล้วนะครับก็ไม่มีการซื้อตั๋วเครื่องบินจริงๆไม่มีการพาไปเที่ยวจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นบริษัทชื่อ Happy Tour นะครับนะใช้ชื่อว่า Happy Tour นะครับเพราะฉะนั้นจากการสืบค้นข้อมูลนะครับนะเราก็ ทราบว่ามีนายสุขสันต์นะครับ เป็นผู้ต้องหานะครับเป็นกรรมการบริษัทซึ่งได้ขอมาตรวจศาลออกหมายจับไปแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราพบว่าคำว่า Happy Tour นะครับก็คือบริษัทที่เกี่ยวข้องก็คือบริษัทบาร์เทอร์ขับนะครับแล้วก็บริษัทโคเคนทราเวลไทยแลนด์นะครับใช้ชื่อประกอบธุรกิจนำเที่ยวมีใบอนุญาตถูกต้องนะครับนะซึ่ง วันนี้สิ่งสำคัญนะครับนะวันนี้เราได้ขอมาตรวจศาลออกหมายจับนะครับแล้วผมก็ได้ให้ทุกท้องที่นะครับออกหมายจับแล้วก็จับกลุ่มแล้วอายัดตอนนี้ตัวยังอยู่เรือนจำไหมฮะ อยู่เรือนจำนะครับเพราะฉะนั้นเดิมนะครับ เราจับกลุ่มในข้อหาในความผิดฐานเดียวนะครับผมก็ให้ไปขอมัดหมายจับทุกข้อหาแล้วไปจับกลุ่มและอายัดนะเพื่อจะให้ศาลเนี่ย ไม่อนุญาตให้ออกจากเรือนจำนะก็จะอายัดทุกคดีนะเพื่อจะให้อยู่เรือนจำนานๆนานๆหน่อยนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญนะครับนะจะเห็นนะครับว่า ความเดือดร้อนของประชาชนนะครับวันนี้เท่าที่ดูตัวแล้วนะครับนะเงินนั้นไม่มีแล้วนะครับแต่เดี๋ยวกำลังไล่เส้นทางการเงินว่า มีทรัพย์สินอะไรบ้างเพราะวันนี้เราแจ้งข้อความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงนะครับซึ่งเป็นความผิดมูลฐานความผิดฐานฟอกเงินนะครับก็เดี๋ยวต้องไล่ดำเนินการยึดทรัพย์ทั้งหมดเพื่อจะนำทรัพย์นั้นมาเฉลี่ยคืนผู้เสียหายแต่ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานมากนะครับเป็นปี คือจะเห็นได้ว่าความเสียหายเมื่อเกิดแล้วเนี่ยนะครับ ถามว่าจับคนร้ายได้นะครับแต่ความเสียหายของประชาชนเนี่ยกว่าจะได้คืนนานแล้วก็เงินก้อนเหล่านี้เป็นเงินบางครั้งเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเขาที่แต่ละคนเขาเกษียณบ้างอะไรบ้างนะเขาจะไปเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ได้มีการดำเนินการส่วนในส่วนของ ใบอนุญาตต่างๆเดี๋ยววันนี้ท่านอธิบดีกรมการท่องเที่ยวท่านมาด้วยนะครับนะเดี๋ยวก็จะให้ท่านได้เรียนสื่อมวลชนว่า ตำรวจเนี่ยจับกุมแล้วนะครับแล้วก็ทำรายงานส่งกรมการท่องเที่ยวแล้วนะครับในส่วนของใบอนุญาตบริษัทเหล่านี้จะต้องไม่กลับมาประกอบธุรกิจได้อีกนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านอธิบดีครับ
ครับกราบเรียนท่านรองผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาตินะครับท่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับรายของบริษัท Happy Trip นะครับได้มีการจดทะเบียนกับกรมการท่องเที่ยวตั้งแต่ปี 49 นะครับก็ได้มีการดำเนินธุรกิจนำคนไทยออกไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย ตลอดระยะเวลาเรื่อยมาตั้งแต่จดทะเบียนนะครับก็มี นักท่องเที่ยวมาร้องเรียนบ้างแต่ก็สามารถเจรจาไกล่เกลี่ยได้นะครับจนล่าสุดเมื่อปี 64 ถึง 65 เนี่ยก็มีผู้ร้องเรียนมาหลายรายเช่นกันนะครับทางกรมการท่องเที่ยวก็ได้เชิญกรรมการผู้จัดการก็คือรายนายสุขสันต์เนี่ยได้มาให้ถ้อยคำนะครับปรากฏว่าไม่มาพบนะครับเราก็มีการพักใช้ใบอนุญาตไป1เดือน นะครับแล้วปรากฏว่าในช่วงหลังสถานการณ์โควิดที่รุนแรงที่สุดก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ช่วงปลายกุมภาถึงต้นมีนานะครับมีผู้เสียหายจำนวนมากนักท่องเที่ยวที่ซื้อโปรแกรมนำเที่ยวแล้วไม่ได้เดินทางไปตามโปรแกรมเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากกว่า320รายนะครับมูลค่าความเสียหายมากกว่า8ล้านบาทนะครับซึ่งทางกรมการท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้มีการสืบสวนเรื่อยมานะครับจนนำไปสู่การสั่งปิดบริษัท Happy Trip นะครับในที่สุดเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2566 นะครับแล้วเราก็ทราบว่านายสุขสันต์เนี่ยมีอีกหนึ่งบริษัทก็คือ บริษัท Token Travel นะครับซึ่งลักษณะพฤติการเนี่ยก็มีเรื่องร้องเรียนใกล้เคียงกันนะครับกรมการท่องเที่ยวจึงได้สั่งปิดบริษัท Token Travel ด้วยเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2560 ที่ผ่านมานะครับสำหรับกรณีของผู้เสียหายนักท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับที่ได้มาร้องเรียนกับกรมการท่องเที่ยวเนี่ยกรมการท่องเที่ยวได้ใช้หลักประกันที่บริษัทได้วางไว้กับกรมการท่องเที่ยวเนี่ยได้มีการเยียวยาผู้เสียหายไปบางส่วนแล้วนะครับแต่เนื่องจากว่ามีผู้เสียหายเป็นจำนวนมากและมูลค่าความเสียหายเนี่ยมากกว่า8ล้านบาทนะครับขณะนี้กรมการท่องเที่ยวได้รวบรวมผู้เสียหายทั้งหมดนะครับสรุปเป็นสำนวนเตรียมที่จะส่งให้กับสคบสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งจะเป็นผู้ที่ฟ้องแพ่งแทนผู้เสียหายทั้งหมดต่อไปนะครับอันนี้คือในส่วนของการดำเนินการของกรมการท่องเที่ยวที่ผ่านมาครับขอบคุณครับ
ครับครับจะเรียนถามทางผู้เสียหายว่าเอ๊ะหาตอนนี้คดีเนี่ยทุกโรงพักได้ออกหมายจับหรือยัง ทุกโรงพักออกหมายจับหมดแล้วนะครับนะแล้วก็ เราอายัดให้ผู้ไปอายัดตัวหมดแล้วใช่ไหมครับครับทีนี้เรียนถามทางผู้เสียหายว่ามีประเด็นไหนที่จะให้ผมทำเพิ่มเติมไหมครับ ทีนี้ส่วนการสืบทรัพย์เดี๋ยวหาก็ต้องสืบทรัพย์ต่อนะ สืบทรัพย์ว่าทรัพย์มีอะไรบ้างนะดูแล้วตัวไม่มีเงินแล้วใช่ไหม นะเดี๋ยวต้องสืบทรัพย์ว่าทรัพย์มีอะไรบ้างเอาไปซื้อรถซื้อบ้านซื้อที่ดินยังไงบ้าง มีไหมอ๋อนั้นแน่นอนอย่างนั้นนะเดี๋ยวไล่ยึดให้หมดนะครับนะ ก็เดี๋ยวในส่วนของผมเองผมจะไล่สืบทรัพย์แล้วก็ยึดทรัพย์นะครับเพื่อจะเอาทรัพย์เนี่ยมาเฉลี่ยเป็นเงินคืนประชาชนนะครับแต่ขั้นตอนนี้ผมจะเร่งให้เร็วนะครับนะครับทีนี้ทางผู้เสียหายมีประเด็นไหนที่ต้องการให้ผมทำเพิ่มเติมกับท่านทิบดีไหมครับและผู้การมีประเด็นไหนไหมครับเดี๋ยวได้เชิญเลยครับพี่ครับ
เออสวัสดีครับ คือสำหรับของ ตัวผมเองหรือเป็นผู้เสียหายโดยตรงเนี่ยครับ ยังถือว่าตอนนี้ไม่มีอะไรที่ข้องใจแล้ว แต่ยังมีส่วนของ retail หรือเราเรียกกันว่า agent นะครับเขาฝากถามมาว่าอย่างเนี้ยเหตุการณ์ของ นายคนเนี้ย ที่มาหลอกลวง ทั้ง retail และตัว นักท่องเที่ยวเนี่ยครับ คือ มันจะถือว่าเป็นการผิดกฎหมายของกรมการท่องเที่ยวในมาตรา 24 หรือเปล่า อันนี้ครับที่เขาอยากจะทราบ
ครับเดี๋ยวท่านตอบนะฮะเชิญครับ
ครับในมาตรา 24 นี่ก็คือว่าเป็นผู้ที่สร้างความเสียหายให้กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหรือนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งในการดำเนินคดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติคราวนี้ก็จะรวมในข้อหามาตรา 24 เข้าไปด้วยครับ มีเรื่องของฉ้อโกงประชาชน พรบคอมพิวเตอร์ แล้วก็มาตรา 24 ของพระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์เข้าไปด้วยครับ
ทีนี้เดี๋ยวถามนิดนึงว่านอกจากตัวสุสันแล้วเนี่ยยังมีเอเย่นต่างๆที่ร่วมอยู่กับเขาไหม ไม่มีแล้วใช่ไหม ครับครับก็หมดแค่นี้ใช่ไหมครับครับ ครับก็วันนี้ก็ในเรื่องของมาตรา 24 เราดำเนินคดีอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้ท่านไม่ต้องกังวลแล้วเราก็ยังดำเนินคดีเรื่องความผิดตามพรบ การนำเข้าตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับนะการนำเข้าข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าวันนี้ข้อหาหนักที่เขาต้องโดนคือความผิดฐานอาญาฟอกเงินนะครับก็คือยึดทรัพย์หมดนะครับนะวันนี้ทรัพย์เขาจะไปใช้ชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อน้องต่างๆเนี่ยนะครับวันนี้เราจะตามไปยึดทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นความผิดบทหนักของเขาก็คือความผิดฐานอาญาฟอกเงินนะครับนะซึ่งเป็นความผิดบทหนักที่เป็นความผิดที่เกี่ยวเนื่องมา ที่เป็นความผิดมูลฐานที่เข้า เนื่องจากเราดำเนินคดีผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนะครับนะซึ่งส่วนนี้เนี่ยผมได้ประสานสำนักงานป้องกันปราบปรามการฟอกเงินแล้วนะครับนะเพื่อจะไล่ยึดทรัพย์ทั้งหมดแต่ว่ายังไงทรัพย์เนี่ยเรานำมาเฉลี่ยคืนเป็นเงินอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันต้องใช้เวลาเยอะนะครับนะเพราะว่าทรัพย์เนี่ยยังไงก็ต้องนำมาเฉลี่ยโดยการขายทอดตลาด นะวันนี้คนเหล่านี้ได้แปลงทรัพย์ไปเป็นรถไปเป็นที่ดินต่างๆเหมือนที่บอกว่ามีที่ดินที่ชามต่างๆนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวให้หาสืบทรัพย์ต่อนะครับนะแล้วก็ ทำรายงานการสืบทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยส่งไปยังสำนักงานป้องกันปราบปรามการฟอกเงินนะครับครับผมเดี๋ยวจะเรียนเชิญพี่หม่อมเลยครับเชิญท่านผู้การในนามผู้แทนผู้จัดการ
ครับขอบคุณท่านรองสุรเชษฐ์ครับ ในส่วนของคดีนี้นะครับก็ถ้ามี ผู้เสียหายเพิ่มเติมยังไงก็ให้แจ้งมาทางช่องทางของตำรวจท่องเที่ยวก็ได้นะครับเพื่อจะเป็นธุระแล้วก็อำนวยความสะดวกแล้วก็ให้ข้อแนะนำนะครับแล้วก็นำมาสู่การ ดำเนินคดีกับ ผู้ต้องหาให้ได้ครบถ้วนมากขึ้นนะครับเพราะว่าเชื่อว่า ผู้ที่เสียหายเนี่ยยังไม่มาแจ้งความก็อีกเยอะนะครับก็ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับ ในส่วนที่สองก็ได้คุยกับท่านอธิบดีกรมการท่องเที่ยวนะครับว่า เราอาจจะต้องมีมาตรการเชิงรุกก็คือ เราจะต้องไปตรวจสอบ บรรดา บริษัทที่มีกรรมการผู้จัดการหรือหุ้นส่วนเนี่ยที่เป็นผู้ขาดคุณสมบัติที่ยังตกค้างอยู่เนี่ยซึ่งก็จะทำให้ เกิดการกระทำผิดประเภทนี้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับก็จะไปดำเนินการตรวจสอบซะนะครับ ให้เรียบร้อยเอาออกจากระบบซะนะครับแล้วก็ในส่วนของ การ กฎหมายเกี่ยวกับอย่างที่มีน้องเมื่อกี้ถามนะครับก็คือ wholesale retail ทั้งหลายเนี่ยก็ กฎหมายธุรกิจนำเที่ยวก็จะ มุ่งคุ้มครองกับผู้บริโภคนะครับส่วนบริษัทเนี่ยก็ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่เพราะว่าถ้าคุ้มครองมากก็จะเป็นการผลักภาระแล้วก็จะไม่รับผิดชอบไม่ดูคุณภาพอะไรเงี้ยครับตรงนี้ก็จะได้ ตั้งกรรมการร่วมกันแล้วก็คุยกันนะครับว่าจะมีแนวทางเพิ่มเติมนะครับที่จะดูแลในส่วนของ retail เพราะว่าก็เป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับนำเรียนครับ